ตุ่นนะครับที่เรา วางกับดักไว้นะครับ นี่คือทาง ที่เรา ตอนนี้แล้วครับเราก็กำลังจะ ไปดูนะครับ ไปดู ที่ เราดักกันไว้นะครับ ตอนนี้นะครับโอ้ยเดินเหนื่อยมาก เหนื่อยมาก ที่สองครับ ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ เบ็ดยังวานอยู่เหมือนเดิม แม่ ช่างยามใจกันเหลือเกิน ตัวใหญ่นะเนี่ย เราต้องทำใหม่ละ ปิดรูเสยไหม สงสัยดวงเบ็ดจะไม่โดนนะ ปิดรูเสยไหม โอ้ ตุนปิดรูแต่ไม่โดนเบ็ดเดี๋ยวเราไปดูกัน